วันนี้ก็จะมาสอน CPR และปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับน้องๆโรงเรียนสุไหงโก-ลกนะครับวิชาลูกเสือจำนวน200 คนตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่กันอยู่นะครับ วันนี้จะสอนอะไรบ้างครับโก
ขออนุญาตโดบก่อนครับ
โอเควันนี้จะสอนอะไรบ้างครับ
ขออนุญาตโดบก่อนครับ
วันนี้จะสอนอะไรบ้างครับ
ขออนุญาตดมก่อนครับ
วันนี้จะสอนอะไรบ้างครับ สรุปไม่ได้สอน
A few moments later.
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
นะครับไหนใครเรียนมาแล้วยกมือ
ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด
คนที่ไม่ยกก็เดี๋ยวสาธิตทั้งหมดเลย นะครับ ใครทำมาแล้วยกมือ
มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
รู้สึกว่า ยังไม่กระตุ้นเพราะยังไม่ค่อยรู้จักกันดี ของเก้าอี้เนาะแล้วก็ใช้หน้าท้องตัวเองจับประคองไว้แน่นก็ดันไปเลย ดันไป ของโต๊ะได้เหมือนกันประคองตัวเองแน่นแล้วก็กระแทกไปแรงๆกระแทกไปแรงๆนะครับเป็นกองเนาะ
โอเคไหมครับ โอเคครับ
หัวใจเอาไว้ที่ทั้งดวงได้ไหมครับหัวใจ
ผมอัดคลิปไว้อยู่ครับพี่ก๊อฟ
อัดไปเลยครับพอดีว่าภรรยาผมเข้าใจครับเรื่องอะไร
โอเคครับผม
นะครับมันเป็นหน้าที่และบทบาทนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะให้จำลองสถานการณ์นะครับอาหารติดคอจับคู่ครับแล้วก็เอาคนหนึ่งมายืนด้านหน้า มาเลยจับคู่คนหนึ่งมายืนด้านหน้า เร็วๆนะครับไม่ต้องกลัว
เลือกเลยคนหนึ่งออกมา
เราต้องกล้าแสดงออกนะครับ
เอามายืนข้างหน้าคนหนึ่ง
ใครอยู่ด้านหน้ามาเลยนะครับให้ครบคู่นะ
มาเจอใครมา จะได้ไม่เสียเวลา
ให้ครบคู่
เนี่
นะครับ
ยครบคู่เลย
แหม นะครับ
นี่
เอาเร็วๆ
ง่ายๆ
เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ
ขออย่างเดียวอย่าตุ๋ยกันพอ
Meat. <laughs> Yeah, boy.
เร่งครับนะครับเพราะยังมีการเรียนนะครับ โอเคขยับมาด้านหน้าเนาะขยับให้เป็นแถวดูเนตรนารีเนตรนารี
ดูเล่นอาลีเบี้ยวกันเยอะเลยดูนั่นดิ
นะครับอย่าให้อาย
What? What the fuck?
แหมที่แบบนี้อายนะครับแล้วเวลาไปติดหัวใจให้คนอื่นนี่ไม่อายใช่ไหมครับไม่อายเอาติดกันเองมาโถ
ดู เพราะว่าแล้วลายมันซ้ำกันเยอะจังเลย
ก็8 1 2ตบมือหนึ่งครั้งตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง โอเค ทุกคนดูหน้าค่าตาเพื่อนเราไว้นี่คือฮีโร่ของโรงเรียนสุไหงโก-ลกครับตบมือให้ฮีโร่ของโรงเรียนสุไหงโก-ลกหน่อย เดี๋ยวเราจะเริ่มการสาธิตนะครับ ทุกคน เริ่มให้การช่วยเหลือคนที่อยู่แถวหน้าเอามือกุมคอ นะครับเอามือกุมคอผู้ช่วยเหลือครับทำพร้อมกัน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 ผู้ช่วยเหลือทำยังไงเอาขาขวาสอดเข้าตรงกลางมือกุมคอก้มด้วยนะครับโอเคต่อไปเอามือที่ทำที่กำนิ้วโป้งข้างขวามือข้างขวาทำเลยครับทำเลย
เอา ห้า เอ อ เอาเลย5 ที5ที
แล้วเอาอีก มือหนึ่งประกบ ผู้ป่วยเอามือกุมคออีกมือหนึ่งกำนิ้วโป้งอีกมือหนึ่งกำนิ้วโป้งทำยังไงเอ่ยดูครับมีพี่คนคอยสอนอยู่ นะครับแล้วแต่ถนัดเลยจะว่ายังไงแล้วเอามือที่กำมาอยู่ระหว่างกลางกระดูกลิ้นปี่และสะดือ จากนั้นถูกต้องครับถูกต้องอ่ะ 2 3 4 5โอเค ตบมือให้เพื่อนๆหน่อยครับตบมือให้หน่อย เอานะครับ เราจะให้เพื่อนสาธิตการช่วยเหลือตัวคนเดียวทำยังไงวิธีการช่วยเหลือตัวคนเดียวไม่รู้ ตายแล้วนะครับตายแล้วเอามือจับเก้าอี้เอามือเอาเท้าขวาเอาเท้าซ้ายก้าวไปข้างหน้ากระแทกครับกระแทกเข้าท้องโอเคกระแทกเข้าท้อง โอเค โอเคไปครับตรงนี้เพื่อนหน่อยครับ ใครพูด 1163
ก็เอาพลาสติกมาพันไว้
ใครพูด163เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้คือเบอร์สายด่วนของมูลนิธิสร้างขึ้นมาเองเราไม่ได้ว่าจะให้ก็ต้องโทร16เพราะอะไร169เวลาโทรมันจะเป็น2ต่อให้ในการเอาที่ด้านที่เป็นด้านตรงแบบนี้มาใส่
แล้วก็มัดนะครับมัดให้แน่นนะอย่าให้หลุดถ้าหลุดแล้วก็จะเจ็บอีกรอบนึงอีก
ก็จะเป็นประมาณนี้ พอมีความรู้สึกตัวแล้วเขาก็ตอบให้อยู่นี่เลยแล้วตามองท้องตรงอกนับหนึ่งถึง ลากเส้นมาจนถึงกระดูกลิ้นปี่ จากคู่หนึ่ง
เอ๊ะ
1 ถึง 10 1 2 3 4 5หายใจไหมไม่หายใจทำไงเหรอครับขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนหมดสติไม่หายใจค่อยโทร169นำเครื่อง AED มาด้วยเมื่อขอความช่วยเหลือเสร็จให้ทำการวัดตำแหน่งเพื่อจะกดจากลูกกระเดือกจนถึงกระดูกลิ้นปี่เส้นนี้จากราวนมหนึ่งไปอีกราวนมหนึ่งจุดที่มันตัดกันอยู่ตรงไหน เดียวมือก็ได้ครับ
นั่นแหละตรงนั้นก็ได้
ตรงนั้นแหละโอเคโน้มตัวไป90องศาแขนตึงตั้งฉากกด30 ครั้งเริ่ม
อ่า
1 ช้าหน่อย
กดไปเลยกดไปเลย
นับด้วยครับนับด้วย
1และ2และ3และ
โอเค
10 5
ผู้ป่วยกลับมามีอาการตากระพริบอาการไอแขนขาขยับหน้าท้องขยับควรทำไงหยุดการ CPR แล้วทำไงต่อตะแคงข้างซ้ายนะครับเพื่อไม่ให้หลอดลมไปอยู่ด้านหลอดลมหายใจนะครับมีใครสงสัยอะไรไหมครับ ตบมือให้เพื่อนหน่อย โอเค นะครับ
Nice.
สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านเนาะขอบคุณนักเรียนทุกคนก็ให้ทิ้งไว้ตรงนี้สิ่งดีๆก็เก่ากลับไปสานต่อนะครับเพื่อประโยชน์ต่อไปนะครับฝากด้วยนะครับมูลนิธิเซิ่งหมู่ธารใจสุไหงโก-ลกสายด่วนกู้ภัย1163ตลอด24ชั่วโมงโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ล่าสัตว์
ขอบคุณ
ล่า ข้าแจกคาน
ค่ะเริ่มค่ะ ขวาหัน
ข้าแจกคาน
กลับบ้านได้
มันฆ่าวัวมัน